สำหรับอันนี้ก็คืออาการป่วยนะครับ เป็นพยาธิในตานะครับ ก็คือพยาธิมันขึ้นมากินตานะครับ ตัวนี้เนาะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะบางคนก็งงว่ามันคือมันเป็นอะไร อ่า เดี๋ยวผมให้ดู ลักษณะแบบนี้นะครับ คือพยาธิขึ้นมากินตามันนะครับ พยาธิเส้นด้ายนะ ขึ้นจากในกระเพาะ ขึ้นมากินตา มันไม่ได้เป็นตาอักเสบหรือไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็คือพยาธิขึ้นมากินตา ตาก็เลย เอ่อ เกิดอาการอักเสบแบบนี้นะครับ ไม่ได้เกิดจากการเป็นโรคนะ วิธีรักษาไม่ยากครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าจะรักษากันแบบไหน อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้ยารักษานะครับ ก็คือจะเป็นคร่าวๆประมาณสองตัวนี้เนาะ ยาหยอดพยาธิในตาไก่นะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ขอให้เป็นยาหยอดฆ่าพยาธิในตาไก่นะครับ เอามาหยอดใส่ หยอดใส่แล้วก็ใช้สำลีเขี่ย เอาพวกขี้ตาพวกอะไรออกนะครับ ให้หมดเนาะ ให้เอี่ยมนะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยหยอดยา ยาหยอดตาคนเราเนี่ย ใส่เข้าไปเพื่อที่จะทำให้ตามันไม่อักเสบเพิ่มนะครับ แค่นี้ก็หายแล้วนะครับ ก็สำหรับโรคตัวนี้เนี่ย ก็คือโรคพยาธิเส้นด้ายขึ้นจากในลำไส้ในกระเพาะขึ้นมากินตามันนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็ต้องอธิบายคร่าวๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยวถ้าสงสัยไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้ก็อาจจะบอกว่าเออเป็นหวัดก็เลยเป็นหรือว่าเป็นป่วยอย่างงู้นอย่างเงี้ย แต่สำหรับทางผมผมก็พอจะจับจุดได้หลายทีละว่ามันเป็นเกิดจากพยาธิ